ข้อ 5 มีใครเคยเจอเคสแบบนี้ไหมครับ ทาวน์เฮาส์2ชั้น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ ถนนแคบแต่ได้ราคาต่ำกว่าตลาด 43% พี่ใหญ่คิดเห็นว่ายังไงบ้างคะโหเห็นราคาตลาดแล้วน้ำลายไหลเลยใช่ไหมครับ มันยั่วมากเลย 43% ยิ่งถ้าแบบคนไม่เคยเจออันนั้นอย่างนะคนไม่เคยเจอเฮ้ยทำมาไม่เคยเจอแบบไม่เคยเจอถึง 40% เลย 35% นี่ก็เต็มที่แล้วโหหลังนี้ 43% เลยอุ๊ยต้องรีบคว้าเลยพรุ่งนี้โทรไปถามดีกว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือไม่ก็เฮ้ยเพิ่งทำหลังแรกเลยเจอ 14-13% แล้วตื่นเต้นมากนอนไม่หลับไฟลุกเลยหัวระเบิดแล้วขอนัดมัดจำไว้เลยดีกว่ามันมีอะไรให้เราต้องคิดอีกหลายอย่างสิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงเห็นไหม มีอยู่ไม่กี่เรื่องอันแรกเลย2ชั้น2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับลองดู2บรรทัดบนก่อนนะเอาเราแยกกันเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมได้เห็นชัดเลยมาวิเคราะห์กันเป็นบรรทัดเลยนะครับว่าแบบไหนมันดีกว่าทุกคนรู้ไหมครับว่าถ้าเป็นทาวน์2ชั้น2ห้องนอน1ห้องน้ำเนี่ยเป็นที่แน่นอนว่าห้องน้ำจะต้องอยู่ข้างล่างถูกไหมครับแล้วก็มีห้องนอนข้างบน2ห้องถูกไหมมันต้องเป็นแบบนี้เพราะเป็นไปไม่ได้ว่ามี1ห้องน้ำแต่ห้องน้ำไปอยู่ข้างบนถูกไหมดังนั้นนะครับคนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ยคุณก็ต้องคิดต่อแล้วว่าพี่ไม่แน่ใจนะว่าคนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ยคุณเทียบคู่แข่งแล้วยังว่าที่เขาทำขายเนี่ยเขาขายในราคาเท่าไหร่และเขามีจำนวนกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำกันแน่คุณตอบได้ไหมทุกคนลองดูนะถ้าเรามีตัวเลือกนะครับถ้าคุณมีตัวเลือกพี่แนะนำเลยว่าคุณอย่าเล่นดีกว่านะครับเพราะปัญหาที่เจอมามันมีอีกเยอะเลยอย่างแรกเลยนะครับที่ทุกคนควรดูนะถ้าเป็นภาพรวมเลยนะครับเอาให้ดูแค่เป็นจุดที่น่าสังเกตเลยนะครับคุณเดาได้เลยนะถ้าเกิดคุณซื้อบ้านหลังนี้มาแล้วคุณปรับคุณไม่ต้องไปเพิ่มห้องน้ำนะถนนแคบไม่ต้องไปเพิ่มห้องน้ำก่อนขายตามจำนวนห้องที่คุณได้มาเลยไม่ต้องไปต่อเติมพื้นที่อะไรคุณอาจจะตั้งประเด็นไว้ได้เลยนะว่าคุณซื้อมาได้ 43% อ่ะต่อไปคุณปรับปรุงเสร็จแล้วคุณอาจจะขายคนอื่นที่เป็น 43% ด้วยก็ได้เห็นไหมอันนี้พูดในเชิงเปรียบเทียบนะครับหมายถึงว่าคือคุณก็ต้องขายราคาที่มันต่ำเหมือนกันนั่นเองคุณไม่สามารถขายราคาสูงใกล้ๆราคาตลาดได้นั่นเองเพราะว่าอะไรครับความต้องการของตลาดมันน้อยมากเพราะอะไรในเรื่องของปริมาณนั่นเองเห็นไหม1ห้องน้ำถ้าคนที่ซื้อเขาอยากจะได้2ห้องน้ำอยู่แล้วเป็นอย่างต่ำนะครับยิ่งมีห้องน้ำมากเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าเป็น2ห้องน้ำก็อาจจะต้องเป็น3ห้องนอนด้วยซ้ำไปนะครับคนที่เขาเลือกได้เพราะว่าเขาเพิ่มเงินอีกนิดนึงเขาได้แล้วอะใช่ไหมแต่คุณลองคิดดูนะว่าถ้าเรามาพูดกันในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับลูกค้าของคุณคือใครอ่ะที่มาเลือก2ห้องนอน1ห้องน้ำเนี่ยเห็นภาพลูกค้าในหัวแล้วยังว่าลูกค้าของเราคือใครคนมีครอบครัวไหมนะครับหรือเป็นคนโสดถ้าคนมีครอบครัวเนี่ยคุณคิดว่าลูกเขามีกี่คนถ้าลูกเขา2คนคุณคิดว่าช่วงตอนเช้าเนี่ยพฤติกรรมในการใช้ห้องน้ำตอนเช้าเนี่ยเขาจะรีบเร่งขนาดไหนเห็นไหมมันจะเป็นตัวบอกเราแล้วว่า ถ้าเป็นเรามีลูก2คนเราจะใช้ห้องน้ำกันยังไงกลางคืนนอนกันยังไงกลางดึกลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำยังไงต้องลงมาข้างล่างใช่ไหมใช่ไหมครับเห็นไหมแปลว่าอะไรครับมันจะเป็นตัวบอกให้เราคิดนะว่า 43% ที่เราได้มาถูกก็จริงเนี่ยเราจะเอาเงินที่ได้มาถูกเนี่ยไปทำอะไรเพิ่มบ้างนั่นเองเห็นไหมบางคนถ้าไม่ทำห้องน้ำเพิ่มไม่แต่งคือกะแต่งให้สวยอย่างเดียวแล้วขายอ่ะนี่พี่จะบอกทุกคนเลยนะว่าไอเนี้ยเป็นประสบการณ์ของพี่เหมือนกันนะหลังนี้นะเป็นหลังแรกของพี่เหมือนกันเห็นไหม มันเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนเลยมันทำให้เราเรียนรู้ว่าเราจะต้องเลือกบ้านแบบไหนเราจะต้องไม่เลือกแบบไหนและเราควรที่จะระวังอะไรบ้างนะครับขนาดทำบ้านปล่อยเช่าบ้านที่มีหนึ่งห้องน้ำยังปล่อยออกยากมากเลยเห็นไหมครับเห็นไหมแล้วสิ่งที่พี่จะบอกต่อไปนะครับอันนี้พี่ก็ไม่มีประสบการณ์เหมือนกันตอนนั้นน่ะซื้อบ้านหลังเนี้ยเนี่ยเหมือนแบบนี้เลยนะทำเลเกรด A อีกแต่ว่าราคายังไม่ได้เช็คเลยตอนนั้นไม่มีความรู้เลยยังไม่ได้เช็คว่าต่ำกว่าราคาตลาดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนั้นเล่นตัวด้วยตอนปรับปรุงเสร็จแล้วตอนขายเข้ามาขอซื้อในราคาที่โอเคก็ไม่ขายกำลังภูมิใจมั่นใจมากเลยว่าราคาทำเลเกรด A นี่แหละฉันยังไงฉันก็จะกอดไว้แล้วก็อยากได้ราคาที่ต้องการสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับราคานี้แล้วเราขายต่ำกว่าราคาที่ลูกค้าซื้อมาตอนแรกอีกอะประมาณเกือบ 200,000 อะเรายังนึกเสียดายจนถึงทุกวันนี้เลยนะว่าเอ้ยถ้ารีบขายตอนนั้นอะที่ราคากำไรมันได้มากกว่านี้ก็จบไปตั้งนานแล้วแล้วจริงๆรู้ไหมครับว่าที่เราปล่อยลูกค้าแบบนั้นไปที่เราไม่ขายอ่ะกว่าจะได้ลูกค้าคนที่มาซื้อใหม่อ่ะกินเวลาไปอีกหลายเดือนอ่ะอีกน่าจะประมาณสัก 4-5 เดือนเลยอ่ะกว่าจะขายออกอีกอ่ะเห็นไหม มันเจออะไรมาเยอะๆทำให้เรากลับมาคิดเลยอ่ะมาทบทวนตัวเองอ่ะว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยสิ่งที่เราตั้งราคาขายก็ดีสิ่งที่เราปรับปรุงก็ดีมันโอเคแล้วยังอะไรเงี้ยถูกไหมจะบอกทุกคนว่าบ้านแบบเนี้ย2ห้องนอน1ห้องน้ำเนี่ยเหมาะสำหรับเป็นบ้านเช่ามากกว่านะครับไม่เหมาะสำหรับคนที่ซื้อมาอยู่เพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่เป็นครอบครัวหรือสร้างครอบครัวลูก1คนก็ยังมีปัญหาเลยถูกไหมพอตอนเช้าอ่ะแปลว่าอะไรคุณไม่สามารถตื่นพร้อมกันได้หรือเข้าห้องน้ำพร้อมกันได้อาจจะต้องมีคนที่ตื่นก่อนเพื่อจะมาทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนอ่ะแล้วเพื่อรออีกคนคนที่2คนที่3เนี่ยลองคิดดูว่า1ครอบครัวมีพ่อแม่ลูกเนี่ยคุณจะใช้ชีวิตกันยังไงคุณออกไปจากบ้านพร้อมกันตอนเช้าเพื่อจะส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยพ่อก็ต้องยอมเสียสละไหมตื่นมาก่อนตี 5เอาคนที่2ตี 5:30เงี้ยคนที่3 6 โมงเช้าเรียงลำดับเลยคงไม่มีทางที่อาบพร้อมกันใช้เวลาตื่นพร้อมกันและอาบพร้อมกันเสร็จในห้องน้ำห้องเดียวถูกไหมครับเห็นไหมมันก็มีปัญหาอีกแปลว่าอะไรครับถ้าคุณมีวิธีมีคำตอบของคุณก็คือว่าแก้ปัญหาก็คืออาจจะเพิ่มห้องน้ำแปลว่าคุณก็ต้องเอาเงินเนี่ยที่ซื้อต่ำกว่าเนี่ยมาเพิ่มตัวห้องน้ำเพิ่มเติมแล้วจะเพิ่มตรงไหนอีกเพิ่มชั้น2ใช่ไหมเพิ่มชั้น2มีปัญหาอะไรบ้างงบในการต่อเติมห้องน้ำชั้น2ก็เป็นไปได้ยากและอะไรครับที่สำคัญคุณต้องรู้อีกอย่างนะว่าถ้าคุณเพิ่มโครงสร้างชั้น2นะคุณต้องมีวิศวกรมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ขออนุญาตก่อสร้างด้วยเพราะคุณต้องไปเพิ่มคานเพิ่มอะไรเงี้ยเห็นไหมปัจจัยมันเริ่มมีหลายอย่างขึ้นมาแล้วคุณไม่ได้คิดว่าแต่จะเพิ่มอย่างเดียวแล้วคุณเพิ่มได้นะครับมันจะมีกระบวนการในเรื่องของระยะเวลาต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาคุณต้องใช้สถาปนิกไหมคุณต้องทำแบบก่อสร้างเพื่อต้องไปยื่นขออนุญาตก่อสร้างด้วยหรือเปล่าเห็นไหมไม่ใช่คุณคิดได้อ๋อเตรียมแผนไว้แล้วว่าจะเพิ่มห้องน้ำแต่คุณยังไม่รู้อะไรเลยว่าในรายละเอียดของการเพิ่มห้องน้ำนี่มันมีอะไรบ้างเห็นไหมที่พี่พูดมาเป็นเรื่องยาวเลยนะครับเห็นไหมสุดท้ายแล้วคุณเอาเงินเนี่ยมาเพิ่มห้องน้ำแล้วแปลว่าคุณก็ไม่ได้ราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดจริงๆมันอาจจะเพิ่มห้องน้ำไปแล้วมันอาจจะเหลือแค่ 30% แค่นั้นเองเห็นไหมมันก็เป็นราคาปกติหรือมันอาจจะเป็น 25% ที่คุณต้องเอาเงินส่วนต่างเนี่ยมาเพิ่มตัวห้องน้ำนั่นเองครับเห็นไหมนี่แหละครับเป็นตัวปัญหาแล้วยิ่งห้องน้ำน้อยแล้วและอะไรครับถนนแคบเข้าไปอีกลูกค้าบางคนเขาไม่ได้ดูเลยนะทำเลเกรด A ก็จริงแต่ว่าอะไรครับเขาก็ต้องดูหลายหลังเขาก็ต้องมี choice ของเขามีตัวเลือกหลายตัวเลือกเห็นไหมราคาอาจจะเท่ากับของคุณหรืออาจจะมากกว่าแต่ว่าถนนกว้างก็ได้หรือมี2ห้องน้ำก็ได้หรือ2ห้องนอนแต่ห้องนอนใหญ่กว่าของคุณก็ได้เห็นไหมลูกค้าเขาก็ไปที่อื่นแล้วถูกไหมครับนอกจากคนที่แบบซื้อเพื่อที่อะไรฮะเป็นนักลงทุนซื้อมาเพื่อที่จะปล่อยเช่าไปอีกต่อหนึ่งหรือซื้อมาเพื่อเก็งกำไรหรือคุณอาจจะดวงดีเจอคนที่ซื้อมาแบบไม่ได้คิดอะไรก็ได้แค่เห็นว่าเป็นทำเลเกรด A คล้ายๆคุณที่คุณซื้อมาแล้วครั้งหนึ่งเห็นไหมคุณก็จะขายคนแบบนี้เองแบบที่ว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องถนนแคบแต่สิ่งที่คุณต้องรู้คือว่าจะมีลูกค้ากลุ่มแบบนี้ลดลงจาก 100% อ่ะเหลือสักกี่คนแทนที่ว่าคุณจะขายลูกค้าได้แบบคนอยู่อาศัยทั่วไปก็ขายได้ถูกไหมคนมีครอบครัวอะไรก็ขายได้หมดเลยกลายเป็นว่าคุณจะมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วสุดท้ายนะที่พี่พูดเนี่ยไม่มีผิดเลยอันเนี้ยเหมือนที่พี่บอกนะว่าอันเนี้ยมันเป็นบ้านของพี่หลังแรกแล้วพี่ก็ปล่อยขายได้แล้วตอนแรกพี่ก็สองจิตสองใจนะว่าเฮ้ยเราจะแก้เคสยังไงดีขายมาตั้งนานแล้วเกือบปีเลยนะทุกคนรู้ไหมหลังเนี้ยเฮ้ยไม่ออกเลยเกือบปีเลยเป็นบ้านหลังแรกไม่มีประสบการณ์เลยแล้วก็มันก็สอนอะไรหลายๆอย่างสิ่งแผนต่อมาที่คิดจะแก้เคสนะครับในเรื่องของการลดราคาแล้วก็ตามนะยอมลดราคาขายแบบเอากำไรน้อยๆเต็มที่เลยนะลดราคาแล้วก็ยังหาลูกค้ายากเลยเพราะมันไม่ตอบโจทย์ราคาขายถูกก็จริงแต่ว่ามันมีแค่หนึ่งห้องน้ำเขาก็ไม่อยากมายุ่งไม่อยากมาต่อเติมเองคิดแผน2ต่อมาก็คือเพิ่มห้องน้ำคิดค่าก่อสร้างออกมาก็แบบแปลว่าอะไรครับพอเราเพิ่มห้องน้ำได้จริงนะเราก็ต้องดันราคาขายถูกไหมให้สูงขึ้นเพื่อที่ว่าเราก็ยังรักษากำไรที่เราต้องการอยู่แปลว่าคุณก็ต้องเริ่มมีช้อยแล้วเฮ้ยราคาขายเพิ่มขึ้นต้องเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ขายยากขึ้นไปอีกถูกไหมคือจะลดลงมาก็ขายยากแล้วดันขึ้นไปก็ขายมากกว่าคนอื่นเข้าไปอีกเพราะต้นทุนเรามีสูงขึ้นเห็นไหมสุดท้ายก็ต้องยอมลดราคาเพื่อจะไม่ไปทำอะไรเลยไม่ไปเพิ่มห้องน้ำด้วยยอมลดลงราคาให้ต่ำลงมากกว่าปกติอีกสุดท้ายก็ขายได้จริงๆใช้หลายหลายวิธีมากเลยเห็นไหมครับคุณก็จะเจอปัญหาแบบอารมณ์เดียวกับพี่ว่ามันติดมืออยู่ตั้งนานนี่แหละครับเป็นสิ่งที่พี่อยากบอกนะว่าเห็นไหมบางครั้งอะทำเลเกรด A อย่างเดียวมันก็ช่วยเราไม่ได้หลายอย่างนะมันต้องดูปัจจัยอย่างอื่นเป็นตัวประกอบด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับด้วยความหวังดีจากพี่เลยนะบอกถึงทุกคนเลยว่าถ้าคุณเจอเคสแบบนี้ถ้าคุณมีตัวเลือกนะให้คุณผ่านดีกว่าหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่มีตัวเลือกเลยนะคุณอาจจะไม่มีช้อยอยู่เลยมีหลังเนี้ยอยู่หลังเดียวเลยในปัจจุบันที่คุณหามาได้ตอนนี้เป็นที่โอเคที่สุดแล้วก็ยอมเสียเวลาผ่านแล้วหาหลังอื่นดีกว่าอาจจะรอจังหวะไม่แน่อาจจะสัก1เดือนหรือ2เดือนมันอาจจะมีทรัพย์ที่มันดีกว่านี้แล้วเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านี้ให้คุณอีกก็ได้นะครับคุณจะได้ไม่ติดมือนานๆเหมือนที่พี่เคยเจอมาหรือเหมือนที่น้องหลายๆคนนะเห็นไหมที่เขาบอกนะครับมันคุ้มกว่ากันเยอะเลยนะครับยอมเสียเวลาเพื่อที่จะไม่มาเสียใจทีหลังนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมันจะได้ไม่มาเป็นประสบการณ์ของคุณนะครับประสบการณ์แบบนี้เราอาจจะเจอจากการ ฟังหรืออาจจะการบอกเล่าสำหรับคนที่เขาเคยเจอมาแล้วก็ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องมาเจอเองเห็นไหมได้เรียนรู้ไปด้วยกันเราสามารถถ่ายทอดได้พี่สามารถบอกได้ว่าพี่เคยเจอมาแล้ว พี่เจอปัญหาอะไรมาบ้าง คุณก็จะได้ไม่ไปเจออีกแล้วไม่มาเสียเวลากับทรัพย์อยู่แบบนี้ที่มันติดมืออยู่แบบเกือบปีอ่ะเห็นไหมเราไปต่อไม่ได้ไงก็ต้องทำทุกวิถีทางใช่ไหมที่มันต้องปล่อยออกไปให้ได้นั่นเองฮะยอมขาดทุนก็ต้องยอมเห็นไหมไม่ใช่ว่าพี่ก็จะสบายเจอบ้านโน้นบ้านนี้นะไอ้พวกปัญหาแบบนี้ก็เคยเจอมาเหมือนกันในช่วงแรกๆนั่นเองนะครับแล้วก็บอกตัวเองไว้เลยนะว่าถ้าเจอแบบนี้อีกยังไงก็ไม่เอาแล้วนะครับก็อยากฝากทุกคนไว้เลยนะครับก็ประมาณนี้ในข้อที่ 5